มาก
อาจารย์ได้กินลูก
นี่สามคน
โอ้
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวนะทุกคนนะวันนี้เรามาทุกคนมานี่ น้ำตกนะทุกคน เป็นน้ำตกที่สวยมากนะทุกคนนะนี่ เป็นน้ำตกที่สวยมากนะทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน น้ำตกนี่ลื่นมากนะทุกคนนะ ลื่นมาก ลื่นมากครับทุกคนนี่ ว้าว ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะทุกคนนะเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมลื่นมากเลย เราพาทุกคนไป พัก ที่น้ำตกนะทุกคนตอนนี้เราจะไปตั้งแคมป์นะไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรกินกันนะทุกคนนะ โอเคครับก่อนที่จะไปชมคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตก เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะนี่สวยมากครับน้ำตก ว้าวเป็นธรรมชาติมาก โอเคครับทุกคนเราก็จะมาแคมป์ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ น้ำตกสวยมาก ก็ บรรยากาศสวยมากครับทุกคน เดินทางมาเหนื่อยมากเลย บรรยากาศ
แต่ก็
ตอนนี้เราจะพักอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็จะก่อไฟแล้วก็ ทำอาหารกันกินอยู่ที่นี่นะทุกคน
อันนี้ใช่ป่ะ อันนี้เราก็มาแล้วก็เจอ คนก่อไฟนะครับพี่ๆแล้วก็เราก็มาก่อไฟตามเลย เพราะว่าประเด็นคือไฟยังไม่ดับนะครับผมนะเราก็มาก่อตรงนี้เลยครับพี่ๆเพื่อไม่เรียบง่ายดีเนาะเขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรที่
ใช่
ถูกต้อง
ใช่
นะครับพี่ๆนะ
แล้วก่อนที่เดิมเลยนะ
ก่อที่เดิมมันเป็นการ ช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติของเรานะครับผมนะเราต้องอนุรักษ์ช่วยกันรักษาป่าที่เรา ทำหรือว่าเราเป็นอาชีพที่เราทำเนาะเราต้องช่วยกันรักษานะพี่นะไม่งั้นเขาไม่ได้แต่งตั้งให้มีป่าไม้นะ <laughs> เราก็ต้องช่วยกันนะทุกหน่วยงานเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็น รวมถึงหน่วยยูทูบเบอร์ด้วยนะครับนะพี่ๆนะก็ช่วยกันรักษาป่านะครับพี่ๆเพื่อเป็น แนวให้เรารุ่นรุ่นสู่รุ่นให้เราได้เห็นธรรมชาติใหม่ๆใช่ไหมนะ
ตอนนี้ก็คือเราตรงที่เราพักนี่คือเป็นแบบน้ำตกสวยมากนะทุกคนนะ
ใช่ คืออาจจะมีเสียงน้ำดังก็รบกวนพี่ๆหน่อยนะเพราะว่าเนื่องจากเราเป็นส่วนมากเราเป็นสายลุยนะเราก็ไม่สามารถที่จะสะดวกในการติดไมค์สักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับพี่ๆนะ
บรรยากาศดีมาก
เราก็จะทำกับข้าวกันเลยเนาะ ในป่านะครับพี่
ใช่
ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าหัวเลยนะจ๊ะ
เป็นเหมือนข่านะตระกูลข่า
ใช่ตะกูข่านะพี่ๆแล้วก็ข้างในของมันจะอร่อยมากๆเลย
ใช่
นะก็พี่ๆส่วนใหญ่ที่เดินป่าหรือว่าชอบกิน ของธรรมชาตินะเขาก็น่าจะรู้ดีนะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับเพราะว่ามันสามารถกินได้ครับ
ใช่ไหม มีใครจำไหมก็จ๊ะเอกก็บอกว่ากินได้นะผมก็เลยทำการเด็ดมานะครับพี่ๆแล้วก็อันนี้จะเป็นผักหนามนะครับผมตรงนี้เป็นผักหนามแล้วก็ผักตระกูล
เป็นผักหนาม
อันนี้ผมเรียกจำได้นะ
ทีนี้เราก็จะเอาไม้ไผ่นี้ไปต้ม นะเราไม่มีหม้อนะทุกคน ต้มน้ำแล้วก็เอา เนี่ย ใบนี้ใส่ไปเลยนะทุกคนเนี่ย ใส่ไปเลย เราจะต้ม หม้อคือเราหุงข้าวไปแล้วเราไม่มีตรงนี้ เราเอาผักนี้ไปต้มไปเลย หอมมากจริงใช่
หอมไหมจาน
หอมมาก
อันนี้เราต้มผัดลวกเนาะ
ใช่ต้มผักด้วย
โอ้โหใส่ผักเข้าไปเลยนะวันนี้เราก็มาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆ บรรยากาศดีมากๆเลย
นี่ครับ เรียบร้อยทุกคนนะ ว้าว มาต้มนะทุกคนวันนี้ วันนี้เราก็จะกินเจหนึ่งวันนะทุกคนนะ ผักแล้วก็น้ำพริกนะ ง่ายๆนะครับวันนี้ นี่ครับทุกคน ข้าวเราก็ใกล้จะสุกแล้ว นี่หน่อไม้เรา โอ้โห หน่อไม้ย่าง ผมตัดเอาแถวนี้แล้วเมื่อกี้ ตัดเอาอยู่เนี่ย ตัดเอาอยู่กอเนี้ยทุกคนเนี่ย เนี่ยตรงมือผมเนี่ย ตัดเอาแล้วผมก็เอามาย่างเลย มันช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหน่อไม้นะ สามารถไปตรงไหนก็สามารถเก็บกินได้เลยนะทุกคนเนาะ หน่อไม้ของเรา นี่ โอ้โห หม้อกำลังเดือดเลยทุกคน ดูดิ หม้อกำลังเดือดเลย
ตอนนี้อยู่ป่าแล้วครับพี่ <laughs> ผมเมื่อเช้าผมไม่ได้เดินมาผมมาไกลมากเลยนะ
เนี่ย น้ำร้อน น้ำร้อนมาก นี่ น่ากินมากทุกคน โอ้โหหอมอ่ะ ก็หอมอ่ะ ไม้นะทุกคนนี่หน่อไม้
น้ำพริก
แล้วข้าว
อย่าลืมน้ำพริกของเรานะ
นี่ของหวานของเรา โอ้โห ของหวาน
เดี๋ยวน้ำพริกหน่อย
กิน น้ำพริกไหนดูน้ำพริกหน่อยเจ๊ชัย
นี่อันนี้น้ำพริก
โอ้โหหอมมาก
น้ำพริกน้ำพริกตำน้ำพริกสด อันนี้น้ำพริก
โอ้โห
โอ้โหมือ
ของแท้เลย หอมมาก
มาแจ๋ว
โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับนี่วันนี้กินเจ
แจ๋วเลย น้ำพริกสองอย่างเลยนะ เจนก่อนนะ
เป็นที่แรงของกูไง
เรากินทั้งกี่ลูก
มันไม่หวังนะ
เฮ้ย
มัน
หมดแล้ว
โอ้
มันมื่น อ่ะ รสชาตินี้สุดยอดเลยนะ
เอ้าเฮ้ย
ไม่ใช่คอนเทนต์นะ โอเคก็มา ไม่มีปลาเลย มือ นะ อันนี้อร่อย บอกเลย แต่ว่าต้องแก้อันนี้ออกก่อนนะ อ้าว เดี๋ยวเพื่อมันมีไฟเข้าไป
ก็ถ่ายนี้แหละถ่ายแล้วข้าวเย็นไม่เคยกินเลย
อืม ทีนี้จากการเรากินเป็นแบบว่าจัง นะ ก็ ว่านะ โอ้วันนี้ไม่กล้ากินข้าวเยอะนะ เขาขับรถลงไป หมอให้ ว่านะ
เรากินดีวันนี้
นะ พริก พริกพริก
ไม่ได้กินดีเราวันนี้
อ๋อไม่ลงไหมเนี่ย มีข้าวอะไรนะจ๊ะนะ
เป็นผักที่ว่า
ก็ ต้อง กินแค่นี้ กินได้เลยนะ
อร่อยมากทุกคน ไหมเจนชัย โอเคนะวันนี้ น้ำพริกเราง่ายๆดูกุดนะวันนี้
ครับ
อร่อยอ่ะ สุดจริงวันนี้
ไปจ้ะ
ของหวาน
ของหวานเนาะได้ ก็กินทุเรียนนะจ๊ะนะ อันนี้มันถูกวิธีไหมเนี่ย เฮ้ย โว้ว กูด เอา
เอาไหน มีแค่นี้แล้วทุกคนเนี่ย
โอ้ มันใหญ่มากเลยนะ ว้าว
ทุกคนเนี่ย
ว้า
เน้นๆครับ เน้นๆนะทุกคนนะเน้นๆ เน้นๆนะ
โอ้ ใกล้หน่อย ดูดิดูดิ โอ้ พุงมันใหญ่มาก ดูดิ โอ้ พุงเดียวนี่ก็จะร่วงเหมือนกัน นี่นี่ พุงเดียวนะ
ยั่วๆครับยั่ว
ว้าว ว้าวลูกมันเริ่มเลย
ๆโอ้ย
นะ
อร่อยมาก
อาจารย์ได้กินลูก
นี่สามตัว
ว้าว อืม อืม
ยั่ว
อืมอร่อยมาก อืมอร่อย อืม อร่อยนะ
มันไหลมาจากน้ำไงใช่ป่ะ
อืม
เรียน
นู่น
ผมไปจากนู่นอ่ะ
ใช่ มันไหลมาไกลมาก
สวนคุณลุงใช่ไหม
อืม เราว่าเราจะไปคุยคุณลุงนะ เราจะเอาไปคุยคุณลุงเขาแต่ว่ามันมืดแล้วไง แล้วก็ เอาไปคุยไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ใช่ แล้วคือปีละครั้งนะ
มีไหมอ่ะ
พอแล้ว
เอาอีกเดี๋ยวพี่กินกับใจอยู่นี่
โอ้ หวานจัดอ่ะ
มาป่ะ
จ้ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปสุกนะ อืมได้ เปลือกบางมากเลยให้ความรู้
เปลือกบางมากครับทุกคน
อืม
ทุเรียนป่านะเปลือกบางมากนะ
ใช่
โอ้โหสุดจริง
อืม อืม ใส่ที่เปลือกมันบางเพราะอะไรรู้ป่ะ
น่ะกินได้เปลือก
อืม
อร่อย
เพราะว่ามันเป็นของป่าไงก็เลยว่า วิตามินดีแล้วก็คิดว่าจะเอาไปคือคุณลุงเขา
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะว่าเราเจอก่อน
ใช่
บรรยากาศดีมากนะเป็นไงนะตรงนี้เนาะ
อืม
ฝนก็เริ่มจะตกแล้วนะวันนี้นะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาแคมป์ตอนคืนนะวันนี้นะ
อืม ทุเรียนแล้วจากกราฟไม่ชอบเลยไหม ทำไมอ่ะ
จะเหม็น เม็ดมันเราก็ลอยไปกับน้ำก็ได้ ลอยไปกับน้ำมันก็ไปร่วงแล้วไปเกิด
เอาแบบลูก
เออ แล้วมันก็จะไปเกิดข้างล่างนู่นน่ะ
มันจะเปื่อยเหรอ จากไม้ของเรานี่กินไม่ไหวนะ ไหวไหม โอ้ แน่น
หน่อไม้ไม่กินนะทุกคนนะ ผมขออนุญาตนะ
ไม่ไหว ไม่ไหว ใหญ่เกิน
อาจารย์ชัยเอาคนละครึ่งป่ะ
ฮะ
คนละครึ่งป่ะ เอาเลยดิ เอาเลย ดีเลย
เอาเลย ใครไปไหนวะ จ๊ะ ใครไปไหนวะ
มอไซค์เสียมั้ง
อ๋อ มอไซค์เสีย แล้วก็มาเนี่ยนะ อ่ะ อิ่ม
โอเคครับทุกคนนะ ผมก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็จะได้เดินทางกลับแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะตกแล้ว ฝนก็เริ่มจะตกแล้ว เดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางกลับ นี่ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะทุกคนนะ นี่ตรงนี้ บรรยากาศก็ครึ้ม ฝนจะตก เดี๋ยวผมก็จะได้รีบกลับนะทุกคน เดี๋ยวกลับไม่ทันนะทุกคนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับ ขอบคุณมากครับ